กระผม อะไรรถขุดคูโบต้าเล็ก by ช่างวัดครับวันนี้ มีอะไรมานำเสนอเป็นตัวเดินรถขุดเค้ก เก้าหนึ่งขีดสามสอง หรือเค้ก เก้าหนึ่งขีดสามสี่ ใส่ได้หรือจะไปแปลงเซลลูนก็ได้นะครับ ลื่นๆ ชุดอะไรข้างในของแท้ทุกอย่างนะครับ ชุดเฟืองหนาๆ หนาๆของใหม่เลย ลื่นๆครับ สนใจติดต่อมาครับ ศูนย์ หก สาม สอง สาม ห้า ห้า เจ็ด เก้า ช่างวัดครับผม